มารับตังค์ครับ
สองร้อย สองร้อย
เฮ้ยทำไมได้ตอนนี้วะ
เห็นมึงบอกว่างานนี้เราจะรวยไง
ทำไมได้แค่สองร้อยล่ะครับ
ก็ระบบมันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โหถ้าระบบเป็นอย่างเงี้ย ผมไม่ตัดอ้อยดีกว่า
ไม่พอใจนะไปตัดอ้อยเด็
อ้าว คุณพูดอย่างเงี้ยคุณกำลังจะสูญเสียอะไรไปหนึ่งอย่างคุณรู้ไหม
อะไร
ผมระดับซุปเปอร์สตาร์ จะว่าแต่หนังไทยเลยหนังฮอลลีวูดกูก็เล่นได้ ไอ้เคมึงบอกบทมาเดี๋ยวจะเล่นให้แม่งดู
ดีใจ ดีใจมาก ดีใจที่สุด ดีใจสุดขีด เสียใจ เสียใจมาก เสียใจที่สุด เสียใจสุดขีด โกรธ
เฮ้ย
โกรธมาก
อย่าทำอย่างนี้
โกรธที่สุด
มันไม่ถูก
โกรธสุดขีด
จะบ้าหรือไง
โกรธลูกชายมันตุ๊ดไป
เป็นน้ำเหี้ยอะไร